ไก่ ไปโยนไก่แล้ว
พอ พอได้แล้ว <laughs> อ่ะคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับคู่แมนแฮนด์แซ่บนะครับผมบวกกับวันฮาโลวีนแบบนี้นะครับผมแน่นอนครับ
ค่ะ
วันนี้วันปล่อยผีนะครับผมแต่ตอนนี้เราขอปล่อยตัวเราก่อนนะครับก็
แล้วก็แล้วก็
ขอ
ปกติปกติยังไม่เคยปล่อยเลยอ่ะ
เออ ยังไม่เคยปล่อย อันนี้ขอปล่อยขอปล่อยนิดหนึ่งนะครับผมเออปล่อยตามสบายไงเออ
ได้ครับผมได้ได้ได้ ตามนิสัย
ตามนิสัยใจคอนะครับ <laughs> อ่ะคุณผู้ชมครับคู่แมนแฮนด์แซ่บช่วงนี้นะครับผมจะนำพาคุณผู้ชมนะครับไปดูคลิป
จ้ะ
สอง คลิปนะครับซึ่งเป็นคลิปเด็ดๆที่เบียร์และก็พี่เต้นำมาฝากกันนะครับกับช่วงนี้เลย
คู่แมนแบทเชิญ เอิญ
อยู่กันที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับคู่แมนแบทเทิลครับสองคลิปโดนๆครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปของเบียร์ครับพิมพ์
ครับ
เค หนึ่ง กันมาเลยนะครับหรือใครที่ชื่นชอบคลิปของพี่เต้นะครับพิมพ์ เค สอง นะครับแล้วก็กดส่งมาเลยครับที่ สี่หกสี่ สองสองสี่สอง นั่นเองนะครับมาถึงคลิปแรกนะครับผมคลิปนี้นะครับเอาใจเด็กๆกันอีกแล้วนะครับผมอยากจะบอกว่า
จ้ะ เหรอ ว่ายังไง
เบียร์คิมหันรักเด็กตลอดเวลาเลยนะครับ
เดี๋ยวพาไปประกวดนางงาม
ชมเอ่ยชมงามอลามเทเรตะลึง
ได้หึงหึงหิงหึงหึง
ได้หึงนึงหิงเอาดีเนาะทำนองดีดีนะครับ
หึงหึง ทำนองได้เนื้อหาย
เออ เนื้อหาดีมากเลยนะครับอ่ะคลิปแรกครับเป็นคลิปของเบียร์คิมหันนะครับชื่อคลิปว่าเต็มที่เลยเด็กๆที่รักจ๋า
ครับ ครับ โอ้ยเต็มเหนียวไปเลยพี่
เอ้าเอ้าเอ้า
เดินนางเดินนางเดินเดินเดินนางเดิน
มันมันมันเอาเลยลูกเอาเลยลูกพ่อเอาเลย
โอ้แกมีลูกเยอะเนอะเต็มบ้านเลยเมืองเลย
ลูก
คลิปก่อนแกก็บอกลูกแกคลิปนี้แกก็บอกลูกแก
ใช่ เออลูกเต็มบ้าน
เมียแกเต็มเมืองเลย ไม่ได้เสียงกันตอนไหนวะ
นั่นดิมีเวลาไหนอ่ะเอาเลยเต็มที่เลยลูกเอาเต็มที่เลยเดี๋ยวพ่อเด้งตามลูกเอ้ยโอ้ยอันนี้กรรมพันธุ์ชัดๆเลย
โธ่
กรรมพันธุ์ชัดๆเลยพ่อเป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ
เอวดูเอวซะก่อน
โอ้ยเอาเลยลูก
หมอลำ หมอลำตัวน้อย หมอลำซิ่งตัวน้อย
อืมนานไปนะคลิปนี้นะ
โอ้ แล้วก็เต้นตาม
ไม่ใช่อะไรหรอก
โถเด็กน้อยอ่ะก็เต้นได้เรื่อยๆ
เออ
เราเนี่ยไม่ค่อยจะไหวแล้วกระดูกกระเดี่ยวมันก๊อบแกบก๊อบแกบ
ไม่ค่อยไหว กำลังจะบอกว่า เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะจะหมดคลิปนะครับรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว
นี่
บั้นเอวบั้นท้ายเนี่ย
คลิปของคุณเนี่ยเป็นเรื่องของการเต้น
ฮะ
หมอลำตัวน้อย
อืม
ของเด็กๆในวันนี้
อ่าแล้วคลิปของคุณล่ะ
คลิปของผมเป็นเรื่องของความเสียวๆความหวาดเสียว
อืม อ่า
ใครที่ชอบเรื่องเสียวๆ
อืม
ห้ามพลาดกันเลยแล้ว
ผมมีเสียวทุกคืนเลยนะ
เรื่องอะไร
จริง
เรื่องอะไร
แล้วผมเสียวทุกคืนเลย
คุณเป็นอะไรทำไมถึง
คือแบบว่าผมเสียวเข่าผมเวลาผมออกกำลังกายทุกคืนไง
อ๋อ
เออแล้วเวลาออกกำลังกายวิ่งใช่ไหมมันต้องใช้เข่าไงแล้วช่วงนี้เข่ามันไม่ค่อยดีแล้วก็ทุกวันก็เลยเกิดความเสียว
เออใช่ อืม ไม่เป็นไรเบียร์มีตัวช่วย
อ่ะยังไง ยังไงครับ
ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำขายคุณคุณอยากจะ
พอเลยครับพอเลยครับหน้า Facebook เต็มไปหมดแล้วครับพอเลยครับเออ
อ้าว อ้าวเห็นป่วยไม่เป็นพี่น้องกันก็เลยอยากจะดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายถ้ามีปัญหาเรื่องข้อเข่ากระดูกบอกฉันฉันมีขาย
อ๋อ เอาเหรออ๋อนี่คือเอาชีวิตจริงมาบอกก็คือก็เลยขายด้วยเป็นด้วยเอาขายด้วย
เออ ก็ก็เราเป็นแล้วเราหาย
อ๋อก็เลยแนะนำอืมขายของอีกแล้วเต้วัชสันนะครับไปดูคลิปเหอะนะครับคลิปนี้ไม่มีขาย
ก็เลยบอกต่อ ก็ ไม่มีขายแต่คลิปนี้เป็นความหวาดเสียว
นะ อืม
ยังก็ได้ขับเองนะคุณผู้ชมครับ
ไปดูเลยครับ
ไปเลย
เออ อันนี้เขาเรียกว่า bicycle นะครับ
โอ้ยเก่งอะ
อืม
รถจักรยาน
bicycle แปลว่าจักรยานนะครับ
ใช่ ที่ยังที่บอกว่าอย่างกับขับเองก็คือหมายถึงว่าเขามีกล้องที่ติดอยู่ตรงศีรษะไงครับใช่ไหมฮะแล้วเราก็จะได้เห็นเห็นในเรื่อง
อ๋อโอ้โห ทุกมุมทุกมุมเห็นทุกมุม
อ่าเราจะเห็นเลยนะฮะว่าขับยังไงความหวาดเสียวเป็นยังไงจะขึ้นจะลงเนี่ยจะรู้สึกได้เลยนะฮะอย่างกับแบบเราขับเองเลย
โอ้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  โอ้ โอ้
เราเสียวตามวันนี้ถ้าเกิดตั้งใจดูดีๆจริงๆนะฮะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เสียวเสียวเสียว
จริงนะถ้าเกิดแบบมีสมาธิดูเนี่ยเราว่าเราเสียวมาก
โอ้เสียวทั้งตัวเลยอ๋อ เสียวมาก เออ
เฮ้ยนะ
เออ
สุดยอดเนาะ
โอ้ไม่ล้มเลยเหรอ
สุดยอดนะ ไม่ล้มสิเออเขาเก่งอ่ะ
ดีดีเนาะ เออ
มันเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมด้วย
สุดยอดสุดยอดนะครับเก่งมากๆเลยนะครับ
เออ ดูแล้วแบบหวาดเสียวเนาะ ดูแล้ว ยิ่งดูอย่างเงี้ยมันดูเหมือนแบบเป็นแบบสิ่งแบบอันตรายเนาะเพราะว่ามันแบบเราเห็นทุกอิริยาบถไง
อืมอืม อ่านะครับอันนี้คือสองคลิปนะครับคลิปของเบียร์นะครับเป็นคลิปของการเต้นนะครับของคลิปของพี่เต้ก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ
อืม ครับ ความหวาดเสียว
เออความหวาดเสียวนะครับ
อ่ะใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะฮะโหวตมาได้เลยแล้วกันนะครับ เค หนึ่ง หรือว่า เค สอง นะครับผม เค หนึ่งเบียร์คิมหัน
อืม
เค สอง เต้วัชสันครับ สี่หกสี่
อ่า
สองสองสี่สอง นะครับ
ใครชอบเด้งนะครับก็พิมพ์
อืม
เค หนึ่งมาใครชอบเสียวก็พิมพ์
เคหนึ่งอืม
เค สอง มานะครับอื้
ตายแล วคุณผู้ชมคุณชอบเด้งหรือชอบเสียวบอกมาเลย
มอย่า อะไร <laughs> อ่ะ
จริงๆยังไงฮะ
ส่วนวันนี้นะครับใครแพ้นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับให้เหมาะสมกับวันฮอลโลวีนนะครับผมเราก็เลยมีสิ่งสิ่งนี้นะครับมาให้กับคนที่แพ้สำหรับคลิปในวันนี้กันนะครับ
จริงเหรอครับ
อืม
สิ่งที่แพ้ในวันนี้คุณเอาอะไรมาเป็นบทลงโทษครับคุณเบียร์คิมหัน
<laughs> นี่ คุณครับ
ว่ายังไง
อันนี้มันคือนะครับ คุณรู้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ว่า ไม่รู้
มันคือน้ำแดงครับ
ว้าย มันคือเลือด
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 มันคือเลือดที่กลั่นกรองออกมาสดๆเลยนะครับผม จากสาวๆทั้ง ยี่สิบสอง คนนะครับที่อยู่ในช่องของเรา
เดี๋ยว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  ช่องของเรายังมีสาวหลงเหลืออยู่อีกเลย
<laughs>
แกพูดผิดพูดใหม่
โอ้ย นี่ ทำไมหัวร้อนแล้วแก้วมันสั่น
พูดผิดและพูดใหม่เลย
นะ เอาเป็นว่าเลือดนี่คือเลือดนะครับ
อืม
แต่ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับและในนี้เขาจะใส่อะไรไปผสมเลือดอะไรกันไปบ้างนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอชิมกันในช่วงหน้านะครับในช่วงสุดท้าย
มีให้ชิมก่อนเลยเหรอ
ชิมแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องชิมหมดแก้วนี้ด้วยนะครับ
จะบ้าเลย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 ยังไง
เพราะว่านี้มันเป็นน้ำ
อมฤต
โอเคอ่ะโอเคเลยครับใครที่แพ้นะครับได้กินน้ำแก้วนี้แล้วก็เลือดแก้วนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ
ผมว่าต้องมีอะไรผิดแปลกอยู่ในแก้วแน่ๆไม่ใช่แค่น้ำปกติกันอย่างแน่นอน
แน่นอนครับเพราะว่าดูจากกลิ่นแล้วนะครับ
คุณผู้ชม
มันต้องมีอะไรนะครับเออ
คุณผู้ชมอยากจะให้ใครดื่มน้ำอมฤตในวันนี้อย่าลืมแล้วกันนะฮะโหวตอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาเยอะๆแล้วผู้แพ้จะต้องรับบทลงโทษอย่างสาสม
วันนี้นะครับแนะนำนะครับคุณผู้ชมครับพิมพ์เค
ครับ
สอง กันมาเยอะๆเลยนะครับ
ทำไมครับเบี้ยหาอยากกิน
อยากกินครับ
เออเดี๋ยวจัดให้รอสักครู่เดี๋ยวจัดให้แต่ตอนนี้มีหนึ่งงานเพลงของพี่ไมค์
เออ อ่ะ
ภิรมย์พร
ถูกต้องครับหนึ่งผลงานเพลงครับเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาช่วงหน้ากลับมาพร้อมกับการคุยสดๆนะครับแซ่บสดสี่ภาคกับดีเจทั้งสี่ภาคทั่วไทยวันนี้จะได้รับเกียรติจากดีเจจากภาคไหนและห้าอันดับเพลงฮิตจะเป็นเพลงอะไรกันบ้างช่วงหน้ากลับมาครับ
อือฮึ ติดตามกันครับผมอยาก ผม